สวัสดีครับ มายามต่งครับ น้ำท่วมต่งพี่น้อง พู้น น้ำท่วมต่งอยู่พู้น น้ำหลายขนาด
ได้เข้าเลย ยายรู้ไปยาย
เออ ท่วม มาแล้วพี่น้อง นี่ นี่ครับปลา เดี๋ยวเต้นลุยได้ ลุยได้
เอาขึ้นมา
เอาข้างล่างบ่ได้
น้องนี้ เอาขึ้นมาแล้ว
จับปลากันพี่น้อง
ปลา
ต่อมาขึ้นข้างเทิงครับ
ปลาเลย อันนี้ปลาขาวนะจ้ะ
เอามาเลือกอยู่ข้างเทิง
ปลาขาวนะ เอา ปลานะจ้ะ ขี้เหื่อมันหลาย
ต่อมาเลือกอยู่ข้างเทิง
ต้องเอาขึ้นมาเลือกอยู่ข้างบน
นี่ คนน้อยๆ กะป่วน
หลานน้อยก็มา
ปลาครับปลา ขี้กะเหี่ยหลาย
อันนี้ปลาขะแยงนะจ้า ปลาขะแยง นี่แหละจ้า เพี้ยงหายนะจ้า นะจ้า
นี่ เดี๋ยวเขาค่อยลื้ออีกทีหนึ่งพี่น้อง น้ำมันท่วมอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเขาเก็บปลาก่อนครับ นี่ครับ หลังจากที่เขาเก็บแล้ว มีแต่ปลาขาวพี่น้อง ปลาค่อกะบ่มี ประมาณกิโลหนึ่งแหละพี่น้อง ไว้พ้อกันในคลิปหน้าครับ เอาบรรยากาศมาส่งท้ายครับ สวัสดีครับ